ัวหัวเจ้าแะไรฮ <c oughs> ันฮันทีนี้ยบหัวนองบุเทวีแหละพี่น้องเลยหัวยานแต่ไน้ขบบอขากบเอาค่ะเอาบอ่อัน,นชื่อมาฝากบื่นบมนไปแล้วบะเนี่ยั่างน้อมีเด้อเสผ้า หลังจากที่อนัามาบงุก่ออคืวาเกิดุุัตุแล้วรุดดินมาทันแล้วตายขลออะไรบ้าเลย ชื่เอาไปเลยตูดดิมแล้วตายเขาหล่อเลยเนาะสบายดีได้จะขอลดุดอแล้วราบอนี่ยดบันนี่ยังมาแล้วซ้ำยังน้อยหนึ่งเกิดการกระของยังน้อยแล้วเด้อดร้อนปะ เงาะอย่างนี้เนาะทีแล้วอยากได้เงินไปเงาะบาทนี่โอ้เงาะเป็นคือกันเนาะเพราะเป็นเหมยบปจ้าบุทอรมาจากหล่อมโหดเนี่ยบุทอรเนาะโอ้จะได้ยุบบ่แอนจะได้หรือหยุดลดดุดดิแต่บ่แอนมมีลดดุดดิบ่แอนกะ ไปหาไทยโอ้ไทยสวนหมกสวนมันเพผ่้ได้บาทนี่ชิบวได้มาแล้วถือกล่องเงินไม่ใช่ปเอ็นก็ได้อาจจะไปหาสวนไทยสวนมันไทยอ้อยพผู้ไร้บาทเนาะพอตู่เฟียนอาซีฟเฟียนอาชีพได้เนาะพอได้เงินได้เนาะเออเฟียนอาซีฟใหม่ใครบอกมาหาจับกองเวอร์อยู่บอกแมนและ พ่อวนาพอดเพื่อนนี่ไปพูดใส่ชนชนมันบ่อันบุธวีก็อยากอันน่ะอยากได้บ่ลองขึ้นไปนั่งมึงดูลองขึ้นไปนั่งมึงดูย่าโคตรจำไหลไหลยังไหนไหลยันไหลไหลยังไหนรดมาติดเลยขึ้นไปนั่งมึงดูจะถ่ายหูจากบ้านนะย่านย่านเนาะ ไปไปชีมีกวามาแอนแล้วาเราที่เลขหกตัวเราทีซื้อหายอยู่บับย่านแล้วบบดนี้ฮ่ะอ้าวขึ้นมาอ้าวไม่อีกรถนึ่งในหันมาอีกอ้มรถมาอีกรถนึงแม่นบอกคือว่าพ่อแล้วนี่มาใส่ผ้าขึ้นดูแต่พวงมอะไรเอาดู บุทธวีคืออย่าคือเป็นหนับอขอหนูมันมันผู้หันเป็นอนุรักษ์ผู้เลื่อนางใหมาได้เป็นซเปอร์นะครับต้องบุญธวีึ้นต้องไ่ต้องคเจพวงมาลเนี่ยเวาพอ้คนเป็นอดีตด้ยป็นไรอ่ะอมึกหักอย่บ่หักบ่ เรียมาีเรีมาก่อาได้ยาตุน้ออยากได้บ่ยิตุนี่นีหดิิอ้ตีนกันยหญ่ีนะนี่ตีนนี่โมเม็นราคาสามหมื่นผไปจักนี่เนาะตีนนั้นเออต่อจะตีนได้โมเป็นสามหมื่นไปจักขยะกู้ให้ข่อยว่าไติดขาเลรติด้าเลยแพงเลตีนมันนี่ทจะองคนคือเอามาอีกอ่าแร้วน่ะล้วล้างจิตหมื่นเลน่ยนอันนี่ะเอาเาเขาคือเอามาอีก ้องเบ er ื death, 19, 40, 40. ้องแนี้นี่เจ็ดหมื่นอ่ะสามสามหมื่นห้าอันเขาเอาถือยู้เนาะเต็นละสามหมื่นเ็น่าเป็นคันเป็นหลดคันนี่แสนพอดีแสนห้าถ้าเราตะเกียกเ็จะ1ิ1 4ี่นส่สองสองนี่1ิ1ซีนสี่ะพี่น้องแล้วเขาถอดควันมันนีกอ่ะสามหมืนอ่ะหัวมันก็ห้าหมืน รวมๆแล้วกัประมาณล่านห้าเราเปิงรถคันนี้ง่จะมาเิอกองอากาศบ่ด้วยยังนะมอหม้อตอกเกาองอากาศกันเป็นหมื่นกูได้เนรกบัวบอหอนบ่หอดบ่ยานเสื่อมาจองไว้ลายได้เหรอไม่ต่อขาดเลยมันขาดไม่ต่อมันขาดล้วบมานี่ยอาใส่ได้บ่มาได้แล้วมเห็ชุกเชิญได้บ่ใครขาดจะหนีหน้าได้เนาะนี่เนี่ คังมันงอยงกันาล้วถอนหายใจเนาะขีอไปเอาสำลีอุดไว้ตายก็รอแล้วเนาะอว่าเอาเลยบทบดค้งมันบอมาหายจบายบยลุ่าย้กาอากาศเอาออกไปยุ่นานเ่แลคือคุ้งนคืเฮ้าเลยเนาะไปิดได้มักันโอ้ยมันก็หายใจพืดขึ้นแล้ววานนี้จะคืนแล้วไปลงบานนี่โอเเราบุยี ครับเลยเช่นว้าครับเลยครับเลยไปเดี๋ยกผมจะทูอีกบาทสุดท้ายน้อพี่น้องตูดอีกจังหน่อยจังหน่อยน้อพี่น้องตั้มเร็จแล้วน้องพี่น้องคนรุดนองไม่ได้บ่ต่อนี่โอเคเนาะตัวหัวเจ้าแหลกตีไงนี่เจ้าไปยืดเที่ยงรถตีนี่หาสัวหัวเจ้าได้ค้าบุ่นแม่หันตัวหัวเจ้าเลยหัน อาทีตีนี้ผมวัวนอกปูเตวีแหละพี่น้องเลยหอยาดแตไมเนาะขาดบอสแถอะ่ะเอาบอสอันชื่อมาฝากมือดอแม่เม็ดเจ้าที่วยู่ไุกยางก็เลยเนาะสบายมอเม็ดอาชีกุนะตเพียงเม็ดเพียงคอประเทาเลยเจ็ดชินประหดบอสเมดอะ่เม็ดหาิเม่กเนี่ยเนาะแม่หาชิปอดบอสอดแล้วบ่เบิ้งคอยขับเบิ้งคอยมเม็หกชิสามคอยฮะ เมนหาซได้ยุคอยก็หกสิบอเมนหาซมนหาซิฟมนหาซยังวะคอยเบิ้งคอยเบิ้งฟี่รอยหาซีฟมันนะอเขาเจ้าใจย็นนี่อันนี้ยังเพียงเอกอะนนะเมนอันนี้เพียงเออคนนี้มันปาดไม่ใช่นะเหตุไม่ยอมบรรจงเลยเกิดกับประเทศน้องไ่น้องระวังนี่เด้อนี่เด้อ ก่อนก่อก่นพูดสิลุพูดชิลุเด็กหมดุะทายนะพี่น้องพดุูดกเลยอะนั่นเป็นบ้านเลยเาเพ่อนเเห็นอย่างไงหย่านบจากหย่อเป็นยังไงย่นยดสแล้ว่ไปเวิกอีกปรบน้ำมันปัาบน้ามันอ อรนใช้บนไหลลมมันนี่ต้นนี้หมอกองไม่วนี่ขาวๆนี่น่ะเปลืองน้ำมันอยู่บ่เนี่ข้อถามนี่เบิดบปมือล่ะซาวริซาลริด้ปมมือนี่การต่งุนสิ่อ่ะซาริดการว่าเห็นงานเลยไปไทยชวนนี่ก็ประมาณสี่สิบสี่สิบปีมมือะเนาะหรือว่าเปลาอลไวเนาะ ือวบวเปลืองเนาะเต็มเต็มถังบ่เต็มถัสองมือสิบสองมือสามมือคนละเนาะสองมือสามมือกยุเป็นถังขนาดสสองมือกันเนาวและแต่งานเท่าแั้วเนาะถ้าเป็นเงินเนม่ดิม่กระทุกสแนเลยลิตรละเท่าไรวะลิตรสิแปดเนาะเดี๋ยวนี้น่าเนาะ เติมล้านไปกับไปดูดบอกบางบ่อก็ได้อยู่กับไรสาลาดเนาะแมนันได้ามองง่ายมองกเนาะม่กวนี่ไปบางทก็คอมงงกันมะกวูนี่นี่กับไรเออเนนี่เ็ไยเาไปอีกบ้านหนึ่งนะพี่น้องเป็นไโยคือวเนาะอยากจะใส่ลงค้นาเาไปตามโตนะนะเป็นไรเพื่อนเราไหมอ่าเพราะว่า ชิงบุกับตัวิชาหากินจะองอเพราะว่ามันเป็นระบบประเทศเนาะบุธวิจะได้มาบุธวิเพราอยากจะใช้ลูกหำเนี่ยเเขาจะมีมันกับเกี่ยวกันบ่อนี่ะเอเอาโดนต่อก็ับเกี่ยวกันบ่อเกี่ยวแล้วลูกใหม่ปรับขอยังงโบบายยังใส่ลูกหัมันมันแข่งไอ้มันเวลาเขาตับต่อตึบตึบมันทำอย่างไรระบบประเทศจะได้ตึบ มองเพื่นวิบดโอ้บัวพูดาบัวเเวาเถยหน้าเบิกหน้าดิทายอ่าไอ้ไอ้เพิ่นสตาร์ทอันเจ้าอันนแล้วเล่าเลเี้วเานทึกแล้ว้ไม่ลงออ่านนี้ลบไม่ลงบุตรียากนะเอะนสาะพี่น้องก่อนพินีแล้วอ่าบ้านขาหน้อยบุญีบ้านขาเซฟาอ๋อกินขนมก็เห็ดเปื้อนแท้นี่ บ่โอู้้ขันกัแค่นี่บ่ขั้นกัแค่นี่นี่ปีนามาดูไอ้ถห่มดนึงปีนามาบุตรเอออ่าาที่แล้วแลเนาะวันนี้ทางน้องกองช่องคนก็ยืนมึงหลดนะพี่น้องเออแม่ลูกมันมันเอเกี้ยงกะนและอเพียงด็ นะสิแล้วแล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เริ่มทูเป็นรูปูเป็นล่างแล้วบ้านของน้องบุญทวีเพิ่อนเดี๋ย้าวเลี้ยวแะแทะบาทนี่เออนอยนึงยังเรียมนั่นแต่กวเทวเลี้ยวแม่แม่่าจบจบบริบูรณ์เนาะ เป็นเห็ดีมันเปเหลี่ยมแนาะพี่ร้องเหลีดย่อยามันปีนบ่เนาะบรยากปีนได้ก่อนเนาะรถนี่ก็เคยปีนเคยปีนมาไหมปีนคือกันได้แต่รถสิองรถชาวสองล้อปีนเนากขนาดรถชาก่อเปนต้อปีะเอรถสล้อสี่ล้อมังจะีนทำอะไรหาังทำปีน

Leo lại đáy bàn đi Để Ồ, phải lấy đáy bàn đi Phải leo bàn đi Nhăn nó Nhi đứa, xe phai Đây เดือบร้อยเนาะบ้านนี้จะวาเป็นชากันยังไงกันอันนะไไม่ตำปวขาดาระกันนีหม้วนเดียวเปียนใส่เดียวเปียนแน่ะและใส่กับแพงคือกันได้ใส่บ๊วยแมนคลึงได้บแนเซ้นละแซนต้องแนะ ได้เนี่ย่อบูขึ้นได้เนี่ยน่แล้วครับหามผู้ได้งหามอ่ะสองคนมาที่นีเสร็จชิดแล้ววะนี่เนาะมีแต่ว่าหามือหาม้ำาเนาะ่อตูถ้าทั้งอายเพิมว่าสร้างว่าลงมือบาเนาะค่าสร้างจะได้เพิ่ม่านนี้นะโย่เพมเงบดลมกันยอะมดเลยมกันลงยูนะ่อตู วิดบัดไหนนะเนาะจะหน่อยหลังจากที่เพ่นมันก็มีแอวคุ้ไว้ได้เฮือนก็สูงก็ดีแล้วแบบเนาะแสดงว่าที่เอาดินข้าวไได้เท่าหนึ่งเนาะบ่บ่โอ้แฝะว่าขุดชาวลุงเลยขุดชาวลุงลึกเลยขึ้นมาลูกมันกนลูกมันกเช้ามันสิลุงมันชมันหยุ่บบ่ันว่าเห็นนะ อันเขาปับใหม่แล้วเาเอโร่เนาะมันมิบมันโยบกิโยบุกโยบุบกนคนอิน่แหละต้องโยกเยอะเนาะแมนแมนแมนกเพิ่นก็เคยเห็ดอยู่เนาะิ่นกันน่าจะโบโยกมาเลน้ำพ่น้องเนาะโบลายดอกปพมันก็นักหลดเขาเห็ดเอาเองแบบก่อโอบับแมนแมนแมนคนาปีหนึ่งสองปีเขาจากปุ๊กจากังเชาหรอเงานี่แหละนะพดี่นเนอบนี่

นจะมือนอนจะพ่นอีกเนาะให้กักโต้เนี่ยบอคลายไปเลยให้ตัวดน่อยอยนนงคือบเห็นใช่อหากินแลย แต่มันบูโยบเลกหน่อยรบาแ่บบอใช่แ่บกับขนมตัวนี้กับขนมได้แ่บกันนะมันไ้แทบกว่กตัวนี้แทบกว่าบอมันแทบเลยซื้อมาฝากอีกมือใหม่พเราโบแ่บเราโบซื้อได้ป่ะนี่เมืออกระหมอมมาป่ะนี่มือที่ใส่กจะมาเนาะมืออื่นนี่อนมืออื่นแรงกิมากเนาะยันประมาด้ว นอนเดือนหมดแล้วเมรนจะขึ้นเถขึ้นปะหมดแล้วมบนจะลงมารับขำมบบลงมามันขำมันแจะมาแวกบุทันจะมืออะไรดิมือไหนไอ้มาวจะแวกยังบุทันกเห็นเลยก็มาตะเวนตเนะรมาฮอดมันขำเลยดิาต่องมงมาฮอดก็ขำอีกคือเขาจมาสี่มงสี่ม่งก่ขำแล้วาะนี่ หาโมงหมังบู่มงหามงมันที่มืดแล้วคนหูมโมงว่าไปเลยเลยจต่แมาเต้นลายโมงจังอะมันเออคำเลยมันยังไกลอยู่เนาะบอกใกล้นึงพูกจกอยู่ที่ใดที่จ้าจากบ้านชนูนเข้าไปสิเจกิโลไม่ตง่แต่แต่ทาแมงน่ใช่เขาแต่ท่งแมงแต่แต่วิทย์เทือนอันพจ้าโจย แล้วรถออกมาซ้ำซิบกว่านาทีพอแล้วจะบ้านนาทองนะออ <c oughs> ทางมันยากทางยากงฮงคือทางออกนานี่แหละยากดีเน,น,นาะยากครับหา,าบ้านนออ่องเอาเลยนะครัคิดดิชากับพอคิดดิชายไปบ่ไป,ป,ไปหาน้องอเอาเบยไปเป็นหมู่กันไปขึ้นต้นไม้พอ้ไปอยู่ต้นนอนในต้นไม้ได้เ<อ>บยอยากไปใครก็จะเดาะงอนแข็มทางนี่ จัลวีลายได้นันโมมิจัวีได้เดไเฮ้านตกัวีน่ภาพัมกจรกความจริงบ่ความจริงบ่เลยขี่ตัวจวีฮะตัวี่ตัวอะลาว่คอยมาจะเวียกจั่นลาวาเลบนบุตรมีเพียงเปนตัวซื่เนาะเขาตัวมีบอลหนึ่งเขาว่าบ้านพนโงง เขาว่าว mm. kind of mm. ่าเด็กเอาเด็กหน่อยตำรวจออกไปออกไปแล้ว้ามลงบนในนาเลัยพ่างเขาว่าเป็นพายเป็นผู้ลงเผิดเป็นเชาเอาแล้วตำรวจมันมันมันเตือนแล้วมันว่ากานเดินนาในจับได้มันว่าเจ้าลงเพชรก่อความบุ่นวายน่ะแบบนี้คนแตกตื่นเนาะเออคนแตกตื่นสังขุมปันป่วนให้บ้านเมืองมีการเนาะ ว่าเขาจับได้แแม่นท้ตำรวจออกไปเตือนไปรถทามหั<ว>นถามนี่รถมิตะว,ว่าเขาเว้าไิ่เวา้าไปมารถุดมมีมูลความจริงตำงรวจรายาบาลน,นี้บอกให้ส้างความแตกตื่นในในประเทศเราว่าอยู่บ้านใดเมืองใดเป็นมอยเหตุเอาไปมาลูกหลานบัรยานเนอ้อยอดเลยโอเคนอกพี่น้องสำหรับที่นี่กับโมมียังลายเนาะ ไปเวียนมาทางปรตูเพิ่นกับน้องบุญทวีและก็น้องไซฟ้าเพิ่นกว่าสิบเก้ามือแลวบอกเอ็นไมาบอออกเนาะอ่อดกินฮอดอ่ายบอมอายนบอกากินฮอดหรือว่ากินฮอดเอาบอกมะกินฮอดกันทีนหกวันทีหกโอ้มกที่สาเอลายมือเติบสิบกว่ามือ สิกว่ามื้อสิเมื้อบอกขอยมาผากที่หกมือเนี่ยที่เศ้าเอ็ดแล้วสิบห้มื้อสิบห้ามื้อสิบห้ามื้ออ้หมาวันนีนสิบเก้าอ่เขันกินทอดจะมาหากินทอดบลสช่า กินหอยโขดเท้าป่าพี่น้องน้อใส่ผ้าเป็นแบบกินหอดบ่อเอ็นแบบบ่อเอ็นเปนมอเว่ยเห็นบ่อเอ็นมาเพื่อกระเล่นเป็นน้องโอ้โหนกกามันออกลูกแล้วมาจักนะผู้ป้อนขะป้อนลูกได้น่ะโอ้โหนกขุมยังคือขึ้นจนใหม่น้ี่น้องเนาะโอ้มันขึ้นมาป้อนลูกมันอ่ะนะนี่โอเคสำหรับคลิปนี้กับบุญยังลายน้องก็อนจะขอจบคลิปก่อนเพราะว่า มาเหมือนกับมาเบตทางเฝันนี okay, ่แหละเฮ็ดอันนี้ให้น้องบุญทวีแต่ก็น้องสายฟ้าผนดุดดินแล้วกับทมดินยีตั้งเฮือนนี่แหละนี่แหละเฮือนของน้องอ่าเศราเฮือนน้องบุญทวีน้องพี่น้องอันนี้ก็บรรพบุญอ่าทมดินน้องพี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้กับมือไม่แรงก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนน้องพี่น้องเนาะไว้พอกันคลิปหน้าคลิปหนี้น้องพี่น้อง